ก็ฝากกำลัง ได้ฟังแล้วปลื้ม
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีพัฒน์พิทักษ์กุลครับบรรณาธิการสำนักข่าว
น้ำตาคลอ
เอ็น เอ ที วี News พร้อม
เฮียซัว ก็ได้กราบ
อาจารย์
พัชรินทร์พิทักษ์กุลค่ะ
ถวายรายงาน
ประธานกรรมการบริหารสำนักข่าวเอ็น
สิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากจะดำเนินการ
เอ ที วี News ไทยนะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำข่าว
ได้วางแผน
การหาเสียงของ
ได้เขียนแผนไว้หมดแล้ว
ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายครับท่าน
เพราะว่าท่านบอกว่าไปขอเงินอย่างเดียว
เบอร์สองนะครับเบอร์สองครับกลุ่มหนองคายก้าวหน้านะครับวันนี้เราก็ได้มา
โดยใช้สิทธิ์ ตำแหน่ง
ลงพื้นที่ทำข่าวนะครับแล้วต่อไป
แต่ถ้าถามว่าคุณมีแผนไหม
เป็นยังไงครับบรรยากาศที่ท่านมาวันนี้
ก็หงายเงิบมา
บรรยากาศ โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
รอบแรกก็มีฝนเนาะมีฝนตก
ผมยังเชื่อมั่นว่า
เราก็ห่วงนะเราก็ห่วงก็เวทีอยู่
บุคคล
แต่พอดีก็ตกไปได้สักระยะหนึ่ง
ที่มีประสบการณ์เป็นผู้จัดการ
ตอนนี้ไม่มีฝนแล้วนะคะ
ธนาคารมาก่อน
ก็อยากจะให้
อย่างเฮียซัวนี่ก็เคย
คณะ
คุมเงินมาสี่ห้าร้อยล้าน
ประชาชนนะคะ ในเขตเทศบาลของเรานี้ก็มาร่วมฟังนโยบายของ
นะฮะเป็นบุคคลซึ่งประสานงานเป็น
ของคุณอรรถพรภักดีสุจริตนะครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเบอร์สอง
แล้วก็กล้าด้วย แบตเตอเลียนคอมมานโดคนที่ไม่เคยกลัวใคร
กลุ่ม หนองคายก้าวหน้ากล้านำทำจริงครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกับ
เพราะฉะนั้น ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งมันก็จะต้องมี
พิธีกร
คนที่กล้า
สาวสวยเอ ไอ ของเรานะครับว่าเขาจะรายงานข่าวแบบไหนแล้วก็ไปดูการปราศัยของ
กล้างาน ทำจริงจึงเกิดเป็นสโลแกน
ผู้สมัครกันนะครับสวัสดีครับ
เป็นคำขวัญของกลุ่มน้อง
ฟังปราศรัยของกลุ่มหนองคายก้าวหน้าเรายังมีโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมรับฟังกันในปราศรัยใหญ่รอบสุดท้าย เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวที อบจ.หนองคายลานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อนำทีมโดยนายอรรถพรภักดีสุจริตผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายเบอร์
ก็ฝากกำลัง
สอง พร้อมด้วยทีมผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคายเบอร์ เจ็ด ถึงเบอร์ สิบสอง มารับฟังวิสัยทัศน์นโยบายและแผนการพัฒนาหนองคายที่จะพาเมืองของเราก้าวสู่อนาคตที่ดีกว่าพร้อมเปิดเวทีให้คุณได้ใกล้ชิดกับทีมงานรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อร่วมสร้างหนองคายที่ทุกคนอยากเห็นเพราะอนาคตหนองคายต้องก้าวไปด้วยกัน
บางคน อยู่ทั้งบ้านทุกทุกท่านครับ ผมนายทรงพลโกวิทศิริกุล พี่น้องหลายคนคุ้นหน้าผมอยู่ แต่น้องๆรุ่นรุ่นใหม่ๆอาจจะบ่คุ้น บางคนอาจจะว่า แม่นเราบ่ บ่แม่นเรานะแต่ก่อนเราคืออ้วนเตี้ยๆหนึ่งนา มือนี่เราคือรอแท้หุ่นดีแท้ แน่เห็นบ่ผมเว้าถือใจเด้ฮะนะ เออแม่นครับผมเนี่ยแหละครับทรงพลครับ มื้อนี้ผมอายุหกสิบกว่าแล้ว นะครับกระเท่าหลายเติบแล้วนะครับที่จะมา ขอคะแนน คนหนองคายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ผมบ่ได้มาหาเสียงนะครับ ผมจะมาขอคะแนน ให้กับผู้สมัครนายก เทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองคาย เบอร์สองคุณอรรถพรภักดีสุจริต พร้อมทั้ง ทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคาย เบอร์ เจ็ดถึงเบอร์เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไลค์กดแชร์ชมในไลฟ์สดกลุ่มหนองคายก้าวหน้าครับผม ในการปราศัยครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าคูหาเลือกตั้ง ก่อนสีเลือก นายอรรถพรภักดีสุจริตทอมมี่เบอร์สองก็อยากจะรู้ว่า นุ่มผู้เนี่ย มีวิสัยทัศน์แบบไหน และในนโยบายที่ผมเดิน
ครับพี่น้อง ผู้ว่าก็มีงบ ซี อี โอ รัฐมนตรีก็มีงบในมือของเพิ่น อธิบดีต่างๆ ก็มีในงบของเพิ่น นอกจากนั้น ก็มี องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีส่วนหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เขาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถ้าสิพัฒนา ต้องหู้จักไปหางบประมาณมา ไปหางบประมาณก็ได้อยู่ ก็มันได้ก็คือที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับ คันผมเว้าไป พี่น้องก็ว่า กลุ่มหนองคายก้าวหน้า ขี้คุย โม่ เฮ็ดได้บ่ ไอ้สิ่งที่ผมสิเว้าเนี่ยนะเฮ็ดมาแล้วพี่น้อง
มีหน้าเมษาได้สวยงาม ถ้าเขาตัดแต่งกิ่งดีๆ